สวัสดีครับพี่น้องผมไปสุขุสุขคนกับผมพบกับ Bao Yah On Tour อีกแล้วพี่น้องกับผมมาพี่น้อง วันนี้นะครับเมนูนี้พี่น้อง ขนมจีนนะครับแล้วก็ แกงเขียวหวานปลากายพี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับกินข้าวนะครับแซ่บๆวันนี้มีแคบหมูมาเลยนะพี่น้อง แกงเขียวหวานปลากายพี่น้อง เทลงไปเลยครับโอ้โห ไปเลยทานนะครับ โอ้ อืม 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 อืมอร่อย โอ้ อืมพี่น้อง อืม มะเขือ อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม แซ่บ ปลากายปลากาย ร้านนี้เขาทำปลากายขายด้วยนะครับแล้วเขาก็ทำขนมจีนแล้วก็ ทำแกงเขียวหวานขายด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ทำลูกชิ้นเองนี่ โอ้ อืม โอ้ อืม โอ้ อืม ส่วนคนที่ อยากให้บายะออกไปถ่ายข้างนอกบ้านนะพี่น้อง ข้างนอกสตูก็เดี๋ยวให้ฝนมันซาๆก่อนพี่น้องก็จะเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้นะครับ บายะก็ชอบเป็นคนที่ชอบ กินข้างนอกบ้านอยู่แล้วนะพี่น้องแบบทงไหลทงน้านะครับ ที่นี่มีนะครับแต่ว่า ที่นี่เป็นหน้าฝนฝนมันตกบ่อย ก็เลยถ่ายในสตูไปก่อนนะพี่น้อง อืม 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 ปลากายเขาไม่คาวเลยอ่ะนุ่ม เออ บางทีซื้อแบบเป็นถุงมาทำแล้วมันมันมันคาวเลยพี่น้อง นี่ อืม อืม โอ้ อืม มะเขือกับปลากายแซ่บ อืม อืม โอเคพี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับทานขนมจีนกับแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากรายพี่น้องครับผมแซ่บอร่อยนะครับร้านนี้ทำวันนี้ซื้อบ่ยังไม่ได้ทำเองนะครับ ไม่คาว แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับถ้าเกิดว่าอยากพี่น้องกินไม่ดีกินไม่สุภาพมีวาจาไหนที่ไม่เหมาะสม ขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขกันผม เจอกันคลิปหน้าครับ